เอา หลังจากหวยออกแล้ว มาคุยกันหลังหวยออกพี่น้องเอ้ย มาคุยกันหลังหวยออก รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 เลขหน้าครั้งที่ 1 635 เลขหน้าครั้งที่ 2 760 เลขหลังครั้งที่ 1 180 เลขหลังครั้งที่ 2 666 พี่น้องเอ้ย แม่ครัวว่าจังได๋ก็มีหกเลข หก คันได้ออกคักปานนี้ คันหกหลายปานนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขล่างออก 36 พี่น้อง ป๊าด แม่ครัวจับให้ 63 แม่ครัวจับให้ 63 ออก 36 มาเบิ่งว่าอาจารย์ใดเข้าอาจารย์ใดออกบาดนี้ การสรุปคลิปก็บ่แม่นว่าสิแล้วง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นเลขดังบ่มาจักโตพี่น้อง เลขเด่นเลขดัง ไก่ปันมาอีปางรอบนี่ เลขออก 36 63 คลิปสรุปบนหลุดของแม่ครัว เข้าแต่ 7 คันจับก็สิมาจับ 79 บ่มี 78 เลขวิ่งหลุด แต่ว่าตัวรองเข้าเด้อพี่น้อง เข้าตัวกลับ 63 การสรุปคลิปของแม่ครัว การสรุปคลิปของแม่ครัวเข้าตัวกลับคือล่าง บนหลุดเด้อพี่น้องเด้อ แม่นจับก็จับ 79 เอา มาเบิ่งบาดนี้ อาจารย์ใดเข้า อาจารย์ใดออก มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ก็แม่นความเล่าอยู่ตัวละ 6 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บ่เข้า ปู่ 40 บนเน้น 6 จับ 69 ออก 687 เข้าแต่ตัววิ่ง เลขวิ่งบนเข้า 8 ป๊าด จับ 89 ออก 87 พี่น้อง เอา ชุดเต็มของปู่ถืกบ่ ชุดเต็มบนของปู่ 36 ออกล่าง 78 บ่มี มีแต่ 79 76 โอ้ย เสียดายเด้ แต่ตัววิ่งของปู่ก็ยังเข้าอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา นายใหญ่สั่งมา 3 กับ 6 กอดข้อกันมาอีกแล้วพี่น้อง สำหรับเลขล่าง อ้าว งวดว่าหันกะกอดข้อกันมา เลขบน 678 หลุดเลขบนเนาะ เลขนายใหญ่สั่งมากับเขาได้การอยู่ดิพี่น้อง หนุ่มเมืองยศวิ่งบน 7 จับคู่หลุดไป วิ่งล่างหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เกือบแตกสามตัว แม่กุมภาวา 63 36 ชุดประกบชุดล่าง เป็นตัวกลับพี่น้อง แม่กุมภาวาให้ 63 ออก 36 นี่ค่ะพี่น้อง 63 แต่ว่ามาเป็น 36 ออกตัวกลับ โอ้ย ของเราแม่นแม่นแม่น ตามกันต่อ เลขเด่นบนล่าง แม่กุมภาวา เลขติดบนหลุด หลักร้อย หลักร้อยอีหยังเกาะ 678 678 เลขออก 678 โอ้ย ของแม่กุมภาวาเลขล่างเอามาใส่ 6 ติดล่างเอามาใส่ 3 ของแม่กุมภาวาเด้อพี่น้องเด้อ 10 ล่าง 10 ล่างหลุด หน่วยล่างหลุด เพราะว่าเอามากลับกันเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ของแม่กุมภาวากลับกันเด้อพี่น้องเด้อ คนเมืองกาญจน์ วิ่งบน 0 กับ 1 วิ่งล่าง 1 กับ 7 อ้าว หลุดพี่น้อง หลุด เอาออกไว้ข้างพี่ของไผหลุด เซียนคนใต้ มีแต่ 6 พี่น้อง หลุด เซียนคนใต้ชุดล่าง เอาหลักหน่วยมาเป็นหลัก 10 พี่น้อง เอาหลุดเด้องวดนี้เซียนคนใต้ หลักร้อย 9 กับ 0 หลุด เลขออก เดี๋ยวจังเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลุดเฮากะว่าหลุด เดินเฮากะว่าเดิน ประกบชุดล่าง เซียนคนใต้สองเซียนดัง อ้าว เข้า 63 คือเก่าพี่น้อง เบิ่งแน่ เอา เข้าโตกลับพี่น้อง เข้า 63 คือเก่า 0 กับ 1 เซียนบุรีรัมย์หลุดตัวนี้ 5 กับ 3 อันนี้เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขออก 36 อ่ะ เซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายเซียนบุรีรัมย์จับให้มา ให้มา ให้มา วิ่ง 5 กะหลุด โอ้ คนเล่น 5 หลายรอบนี้พี่น้อง อันนี้แม่ครัวกะหลุด บนล่างเดินดีเข้า 3 สูตรเดี่ยวพี่น้อง เข้า 3 สูตรเดี่ยว 9 กับ 8 ของแม่ครัวเดินอีกแล้วพี่น้อง ของแม่ครัวมาอีกแล้ว เลขออกอิหยังก่อนล่ะ 687 เป็นจังได เดินดีบ่พี่น้อง สองตัวมาตัว เอา เลขล่างออก 36 สูตรถอยแม่ครัว เข้า 7 แต่ว่าบ่เป็นเลขคีกพี่น้อง 6 โอ้ เป็นเลขคีกตัวนี้ โอ้ เข้าที่ 7 6 687 เลขล่างออก 36 สูตรถอยเดินเด้อพี่น้องเด้อ สูตรถอยเดิน เซียนลูกแฝด เด่นบนล่าง 3 กับ 7 เข้าเทิง 3 เทิง 7 จับคู่ 63 36 เข้าโตกลับอีกแล้วพี่น้อง เซียนลูกแฝด คนบ้านด่านวิ่งบน ถืกเบิดบาดนี่ ไปไสก็บ่ได้บาดนี่ คนบ้านด่าน เด่น 8 เข้า 6 เข้า 7 เข้า 6 ผิดแต่จับคู่บ่ถืกพี่น้อง สูตรเทียบชนเข้า เอ้า คนบ้านด่าน อาจารย์แจ่มใสนี่ก็หลุดอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลุดอีกแล้ว เพราะว่าเลขล่างออก 36 อ่ะ หลุดคือหลุด ปู่ชายแดนสุรินทร์ เลขติด อ้าว กอดข้อกันมา เลขหน่วยล่างบนล่างกอดข้อกันมาแล้วพี่น้อง อ่ะ ปู่ 40 ฟัน 6 บนล่าง เข้าเทิงบนเทิงล่างนะพี่น้องเด้อ ปู่ 40 ฟันตัวเดียวมา อ่ะ เซียนบ้านนอก มาเบิดทุโตบาดนี้พี่น้องเอ้ย มา 100 เปอร์เซ็นต์ มา 7 มา 8 หน่วยแม่นๆ ไม่เข้า เข้าที่ 7 หลักหน่วย บ่มี 7 8 เลขล่างวิ่ง 6 ตัวเดียว เข้าจังๆ จับ 64 เข้า 63 บ่ เลขวิ่งนี่เข้าท่าเว้ย เซียนพิษณุโลกมาครบบน บังเอิญมาเข้าล่างบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ งวดก่อน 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 อันนี้งวดก่อน นี่งวดนี้หลุดตัวนี้ไหม หลุด งวดนี้ก็หลุด 342 อ่ะ หลุด หลุด เซียนพิษโลกหลุด เซียนยอดรวย วิ่งบน 2 กับ 6 วิ่งล่าง 3 กับ 5 อู้ วิ่งดี วิ่งดี อันนี้เซียนบรบือ เดี๋ยวเด้อ เลขติดล่าง 6 ตัวเดียว จับคู่บ่มี 63 พี่น้อง บ่มี 36 เลขติดบน 4 5 6 วิ่งบน 8 กับหลักร้อย 6 เปิด เซียนบรบือคือเก่งแท้พี่น้อง เข้าเบิดเทิงหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ปะ ปัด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  แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เพิ่นไปใส่ห้าหลายโพด ปู่ชายแดนสุรินทร์หลุด สถิติแม่ชัยภูมิหลักสิบ อ้าว หลักสิบมาอยู่ที่หลักหน่วย ของเพิ่นเป็นเทิงหน่วยเทิงสิบเด้อพี่น้องเด้อ เลขล่างออก 36 แม่ชัยภูมินี่ค่ะ เข้าท่าอยู่เว้ย เลขมีที่มา หลุด นี่เลขมีที่มาฟัน 8 กับ 9 เข้าตัวเลขเด่นเพิ่นฟันบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ตำลึงทองเด่นบน 9 7 0 เด่นล่าง 2 กับ 6 จับคู่หลุดไป เพชรเมืองจันทน์ มีแต่ 79 บ่มี 78 หลุด สายสำโรง หลุดรอบนี้ ปู่บอกบุญ โอ้ย หลุดคือกัน อ่ะ แม่นครสวรรค์ หลุดคือกัน บ่มีสอง บ่มีหนึ่งเลย เลขรอบนี้ เซียนนครศรี มา 63 มา 36 เด้อพี่น้องเด้อ 36 เลขหลุดเด้อ เซียนนครศรี เดี๋ยวจะตามใหม่ อ้าว เลขวิ่งจาก กทม. โอ้ รอบนี้ หนุ่มเมืองยศ โอ้ เด่นล่างเซียนหมวกเหล็ก โป้ย เซียนหมวกเหล็กแม่บานพี่น้อง เอา ผู้ใดโชคหมานกับเซียนหมวกเหล็กรอบนี้ได้ทำบุญกับแม่ครัวแน่นอน เปิด บนฟัน 5 ฟันหลุด แต่ว่าเซียนหมวกเหล็กจับ คนหาดใหญ่ โอ้ หลุดเป็นประวัติการณ์เด้อพี่น้อง คนหาดใหญ่รอบนี้ เซียนบ้านดุงเด่นล่าง 3 4 5 เข้าตัวเด่น หลัก 10 เด่นหลักร้อย เด่นหลักร้อย มาอยู่หลักหน่วย อ้าว เด่นหลัก 10 7 ตัวเดียว มาอยู่หลักหน่วย คือเด่นถืกคักแท้วะ อ้าว สถิติพ่อสารคาม เข้า 6 เด้อพี่น้องเด้อ เลขออก 687 อ้าว สถิติของพ่อสารคาม อ้าว ปู่อุบล หลุด ปู่ 38 หลุด แม่ประจิต หลุดเด้อพี่น้องเด้อ รอบนี้เด้อ เลขบนออก 687 เลขล่างออก 36 แม่ประจิตนี่หลุด แม่ยโสธรกะหลุด บาดนี้พี่น้องเอ้ย 687 เลขล่างออก 36 หลุดกะว่าหลุด เดินกะว่าเดินเด้อพี่น้องเด้อ หลุด เอาออกมาไว้ทางพี้หลุด เซียนศรีบุญเลียง โอ้ย มานำกันออดหลอดให้พลาดแต้มเดียวพี่น้องเอ้ย อู้ แม่นแม่นแม่น หน่วยล่าง อันนี้เด่นล่าง โอ้ย แม่นแม่นแม่น แม่น เซียนศรีบุญเลียงกับแม่นอยู่พี่น้อง เซียนมดหาดใหญ่ ให้ 8 ล่างมาออกบน ให้ออกบนมาออกล่าง หลุด เซียนมดหลุด เจ๊เมืองไหมเข้าที่ 6 เลขออก 687 36 เข้าที่ 6 เซียนหนองหงส์หลุดอีกแล้วพี่น้อง 36 หลักหน่วย หลักหน่วยล่างของผู้หวังดี มาแล้วพี่น้อง บัดผู้หวังดี เข้าแล้วพี่น้อง เลขออก 36 เข้าสูตรที่ 2 เด้อพี่น้องเด้อ เข้าสูตรที่ 2 เอา เข้าสูตรที่ 2 บ่ได้จับคู่เลย ผู้หวังดีเพิ่นบ่เฮ็ดคู่มาให้เนาะพี่น้องเนาะ เอา ผู้หวังดีเข้า เจ้าแม่งูจงอาง เข้าเด้อพี่น้องเด้อ 687 อ่ะ เซียนป่าติ้ว โอ้ เลขฝันบ่คิวเด้อพี่น้องรอบนี้เนาะ เลขฝันบ่คิวเซียนป่าติ้ว มาเบิ่งเลขภูมิอยู่วัดกับหลุด นี่คือหลัก 10 หลักหน่วยล่าง เลขออก 36 เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ เลขออก 36 เข้าตัวกลับ เลขหมู่คือเข้าตัวกลับดูแท้วะ การประกบคู่เข้า 63 36 ของเซียนป่าติ้วเด้อพี่น้องเด้อ สูตรบนมีแต่ 8 ไม่มี 7 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พี่เด้อพี่น้อง ป๊าด เลขออกตัวกลับอีกแล้ว 78 87 เลขออกตัวกลับพี่น้อง ปื๊ด เข้ากลับเทิงบนเทิงล่างเลย เลขของเซียนป่าติ้วรอบนี้เด้อพี่น้องเด้อ บนกะเข้าตัวกลับ ล่างกะเข้าตัวกลับ บนเข้าตัวกลับ ล่างเข้าตัวกลับ บนรอบนี้ตัวนี้หลุดเด้อพี่น้องเด้อ 6 8 7 ขาด 7 พี่น้อง 8 ก็มี 6 ก็มี ขาด 7 เอา ตามกันต่อเซียนป่าติ้วเนาะค่ะพี่น้องเด้อ สูตรนี่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เซียนป่าติ้วนี่สูตรนี่เข้าเด้อ เข้า 87 78 กอดข้อกันมาเลยพี่น้อง อ้าว สมพ่อเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจสูตรสามตัวละแหม 687 อ่ะ เซียนป่าติ้ว เข้ากลับบนล่างได้อพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายปู่ 38 หลุดเด้อพี่น้องเด้อ เด็กมีเซนส์รอบนี้ก็หลุด อ๋อ แม่เมืองพลนี่ก็หลุด เด่นสี่จับคู่เขาก็หลุด อ่ะ การสรุปคลิปจบแล้วพี่น้อง จบแล้ว ผู้ใดโชคดีกับคลิปสรุปแน่ เอา อันนี้คือส่วนหลุดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือส่วนหลุด มาส่วนเข้าพี่น้องบัดนี้ เลขรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เลขรอบนี้ส่วนมากเข้าตัวกลับเบิด มีของเซียนหมวกเหล็ก เข้าตัวตรงคือเลขล่าง 63 ของเซียนป่าติ้วเข้าตัวกลับ ล่างบนเข้าตัวกลับเบิดทุกตัวพี่น้อง เอา มาตามกันต่อ ชนกันหลายอาจารย์ แตกกันกะหลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ คุยกันหลังหวยออกสรุปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สรุปเลขหลังหวยออก เอา ผู้ใดโชคหมานก็ดีใจนำ ผู้ใดร่ำผู้ใดรวยมื้อนี้ก็ดีใจนำ ผู้ใดยังบ่ทันน่ะปังทันน่ะรวยกะรอกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดหน้าวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 เอา สำหรับคลิปนี้ ให้ทุกท่านโชคดี รอกันงวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ